สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีปี
ับพ่อ
ะ
ใหม่ครับ
จ่อย
ครับ
ผู้ใดแน่มีโชคมีลาภนำพ่อจ้อยงวดว่าหัน
ลงพิมพ์
เออผู้ใดมีโชคมีลาภพ่อจ้อยก็ดีใจนำเด้อผู้ใดนั่น
กระดาษเท่าเด็ก
บาดนี้พ่อจ้อยสิปล่อยเลขอยู่ในใจคำว่าเลขอยู่ในใจนี่ก็คือโต พ่อจ้อยว่ามันสิออกสิถึก
โอ้มันสิออกกันบ่พ่อจ้อย
เออ แม่นสิออกสิถึกอีหลี เลขพ่อจ้อยมาปล่อยอยู่นี่พ่อจ้อยสิปล่อยแค่เลขสองคู่เท่านั้น
เลขในใจบ่พ่อจ้อยเนี่ย
พ่อจ้อยบ่ปล่อยหลายครับ
คันมานี่ยามใดบ่พลาดเนาะพ่อจ่อย
พ่อจ้อยสิปล่อยแค่สองคู่เท่านั้น
สองคู่เท่านั้นเด้อพี่น้อง
เข่งเข่งผู้ใดบ่มีเงินก็ได้ผู้ใดบ่มีก็นั่น
ได้มาจังไดพ่อจ้อย ได้มาจังไดชุดนี่เข่งๆนี่
ก็พ่อจ้อยก็ จะเฝ้าให้พ่อจ้อยว่าเถอะ ให้มันผ่านงวดนี้ไปก่อนครับ
โอ้เจ้าสิ
จังค่อยสิเปิดเผย
จังสิเว้าสู่หมู่ฟัง
อืม
ที่มาครับ
เป็นเลขมีที่มาอันบ่ครับ
แมนครับเป็นเลขมีที่มาเลขตัวนี้
เลข เลขในใจ
เป็นเลขในใจพ่อจ้อยนี่ล่ะ
ใจเลขมีที่มา
ก็คือเลขที่พ่อจ้อยทำบุญหาคนตายก็พ่อจ้อยว่ามันสิถืออยู่ในหันคู่หนึ่งครับ
ครับ
คู่ที่สองก็คือพ่อจ้อยสิเอามาออกมือนี้ เลขพ่อจ้อยสิถือบนล่างครับงวดนี้
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พ่อ
แมนครับ
มั่นใจซะเลยแม่นบ่พ่อ
แมนครับ เพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยฝันว่าได้จุดบั้งไฟขึ้นอย่างสูงครับ
โอ้ขึ้นอย่างสูงเลย
สิมีโชคครับสิมีโชคไหมล่ะครับ
ครับ
พ่อจ้อยสิมาปล่อยคู่เดียวคู่เดียวโตนักๆคือคู่เดียวโตร่องมีตัวหนึ่ง
แต่ปล่อยไปก่อนหน้านี้ พ่อก็ยังเอาอยู่แม่นบ่ครับ
แมนครับ
บ่ทิ
แต่ว่ามื้อนี้เด็ดกว่านั้น
แมนครับศูนย์หกสี่ที่พ่อจ้อยปล่อยออกไปเป็นอายุคนตายครับที่พ่อจ้อยแจกเขาหาเขาครับ
ครับศูนย์หกสี่เนาะพ่อ
แมนครับอายุเขาครับ
ครับ ครับ แต่มื้อนี้จะ
แล้วก็ตัวร่องมันก็คือสี่ห้าศูนย์สี่ห้าหนึ่งครับ
อืมสี่ห้าศูนย์สี่ห้าหนึ่ง
ก็ยังคือเก่าเก่าคือเก่าครับเลขสีออกอยู่ในหันตัวหนึ่งครับ
ก็เอาคือเก่า ครับผม
พ่อจ้อยบอกรถว่าเลขสีออกอยู่ในหันตัวหนึ่ง ครับพ่อจ้อยสิมาปล่อยมือนี่สองคู่
ครับ
เลขสีออกอยู่ในนี่อีกคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
แมนครับพ่อพ่อจ้อยมาปล่อยเลขอยู่นี่ย่ามใดคือออกถือเลยครับ
อันที่ว่าพ่อจ้อยว่าสิบนสิล่างนี่คือปล่อยไปงวดแรกนี่อาจจะบนหรือล่างก็ได้บ่พ่อ
แมนครับ
แต่ว่ามื้อนี้ ก็อาจจะมาบนมาล่างอีกก็ได้เห็นบ่พ่อ
แมนแมนครับพ่อจ้อยนี่คิดว่าคิดว่าเลขซุ่มนั่นสิเป็นล่าง
ครับ
ตัวนี้สิเป็นบนครับ
ครับ พ่อจ้อยก็เลยว่างวดนี้จะถือทั้งบนทั้งล่าง
แมนครับ
ครับ
แต่จังเถอะเบิ่งว่าพ่อจ้อยสิเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี
ครับ
อ่าผู้เสียก็ได้ครับผู้บ่เสียก็บ่ได้ครับ
โอ้คันเข้าบนเข้าล่างก็เตรียมกระสอบไว้ใส่เงินเลยตอนนี้พ่อ
แมนครับพ่อจ้อยจัดหนักจัดเต็มแล้วพ่อจ้อยถึงเสียเอาออกเลขคู่นี่ตัวนี้
ครับ
พ่อจ้อยเราจัดอิ่มแล้วเราก็เลยว่ามาปั่นหมู่
จัดอิ่มแล้วครับ
ครับ
อ่าจังค่อยมาแบ่งปันครับแบ่งปันเอฟ
อืม
ซี มันก็เหลืออยู่หลายมืออยู่ดอกเฝ้าไปหาครับคันพ่อจ้อยออกไป
แต่ว่าก็จัดไว้หลายแล้วว่าติพ่อ
พ่อจ้อยสิมาออกมือนี่ครับ เจ็ดเก้าสองครับ
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
ครับผม
เจ็ดหกสองครับ ปิ้นหัวขึ้นหัวลงครับเลขตัวเดียวหางเดียวแต่ว่ามันสิปิ้นหัวขึ้นหัวลง กระจังจะเบิ่งว่ามันสิออกบ่ ตัวมักตัวชอบของพ่อจ้อยนี่ก็คือเจ็ดเก้าสองครับเต็งเต็งเน้งเน้งเอาเลยครับเจ็ดเก้าสองครับ
อันนี้คือตัวเน้นๆเลยบ่พ่อ
แมนครับตัวเน้นตัวหนักเลยครับ
เจ็ดเก้าสอง
อืม
ให้ไป
อย่าเฝ้าเต็มเฝ้าอันครับ
ให้ไปสามตัวคือสองตัวพ่อ
แมนออกไปแล้วจะเฝ้าเต็มเฝ้าอันครับ ขายเอาสักก้อนครับเจ้ามือก็ได้อย่าเฝ้าเต็มไร คันว่าตัวเน้นเต็มเลขบ่ออกจักเถีย แต่ว่าก็อันก็เต็มคือเก่าจังซี่ล่ะ
สองตัวเด็พ่อจ้อยมีตัวใดแน่จ้า
สองตัวนี่ก็คือสองเก้าครับตัวหนักของพ่อจ้อยตัวยืนของพ่อจ้อยครับ
คือสองเก้า
ที่ปล่อยในมือนี่ครับ ตัวร่องก็คือตัวปิ้นหัวลงครับ หกสองครับ
สองหกบอกพ่อจ้อย
แมนสองหกครับ
สองเก้าสองหก
เจ็ด เก้าสอง เจ็ด หกสองครับ
เจ็ด
ค่ะ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ต้องปล่อยให้ เอฟ ซี ของพ่อจ้อยนี่ทั่วโลกครับให้ถือบัดสู่ผู้ทุกคนครับ เอฟ ซี ของพ่อจ้อยครับ
สองตัวก็
เก้าสองนี่ตัวหนักครับ
เก้าสอง
ตัวเต็งเลยครับเก้าสองเป็นตัวเต็งครับ
โอ้เน้นเน้นไปที่เก้าสองเลย
เน้นๆเลยครับ แมนครับ
นี่ครับผม ครับตัวร่องก็คือหกสองเนาะพ่อเนาะ
แมนห้ามปิ้นหัวขึ้นหัวลง
ครับ
ห้าลังเทียแบบว่าพ่อจ้อยรักซื้อเอาผู้เดียวครับวะ
ครับสองตัวเจ็ดเก้านี่เอาวะพ่อ
ก็ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ครับแล้วแต่เอฟซี
แต่ว่ามักเก้าสองบ่พ่อ
มักเก้าสองหลายครับ
ไม่สองมันว่าไปไสบ่พ่อจ่อย
จักแล้วว่ามันสิบ่ไปไสหรอครับ
ครับ
คิดว่าบ่ไปไสครับ
ตัวมักหลายเก้าสองติพ่อ
กระจังเถอะเบิ่ง เก้าสองครับ
พ่อจอยมากหลายเก้าสองตัวรองหก
พ่อจ้อยบ่ย่านผู้ใดรวยครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดหกให้พี่น้องเพิ่นเพิ่นหันเอาเนาะ
ผู้ใดสิรวยก็รวยเข้าเลยเอาเลยครับเจ็ดเก้าสองครับ
เจ็ดเก้านี่แล้วแต่พี่น้องสิมักเด้อจ้ะ
เจ็ดเก้าสองนี่ผู้ใดไปนำพ่อจ้อยนี่ คันมันออกอีหลีเนาะ ปู่ย่าเพิ่นอยู่นี่
ครับ
เพิ่นก็สิฟังพ่อจ้อยเว้าอยู่ดอก เพราะว่าพ่อจ้อยมาออกได้สองงวดแล้วครับอยู่นี่
พ่อจ้อยมัน
เข้าตลอดบ่พ่อ
สองงวดเข้าทั้งสองงวดครับ
โอ
ครั้บ
พ่อจ้อยออกอยู่นี่ครับ
งวดนี้งวดที่สามบ่พ่อ
แม่นนี่งวดนี้งวดที่สามพ่อจ้อยยังว่าสิถืออีกครับถืออีหลีครับ
ครับ
แต่มั่นใจว่าที่ถึงอีก
อืม แม่นครับ
งวดนี้ไปถึงบนถึงล่างเลย
พ่อจ้อยว่าถือคักๆถืออีหลีพร้อมมันถืออีเหรียญ
ถึงอีนี้
กระจังจะเบิ่งว่า พ่อจ้อยมาออกอยู่นี่มันสิถืออีกบ่พ่อจ้อยนี่ว่าถืออีหลีครับถืออีหลี
คันมาออกอยู่ล้านถ้ำนี่ถือกเนาะพ่อจอย
แม่นครับนี่งวดที่สามครับ นี่งวดที่สาม กระจังเถอะเบิ่งว่ามันสิออกอีเหรียญหรือออกอีหลีกระจังเถอะเบิ่งครับ
ครับ
พ่อจ้อยมันใจร้ายปานใดครับงวดนี้
ห่วย ให้ว่าเลขตัวนี้พ่อจ้อยลงทุนไปครับเจ็ดพันบาทครับ
อื
เออ
ตัวเดียวครับ
ม
จัดหนักเลยตัวเนี่ย
ตัวเดียว
ตัวใดพ่อจ้อย
เก้าสองครับ
อืม จัดหนักเลย
เก้าสองจัดไว้หนักไว้แล้วต้นนี้
เก้าสองพ่อจ้อยบ่กลับพร้อมครับ
พ่อจ่อย
บ่กลับเลยบ่พ่อจอย
จัดไว้แล้วเด้อพี่น้อง
บ่ครับ บ่กลับเลยครับ
โอ้ มั่นใจมาเป็นร้อยเลยตัวเนี่ย
เต็มร้อยครับ พ่อจ้อยบอกรถ
พ่อจ้อยเต็มร้อย
ตัวใดพ่อจ้อยเต็มร้อย
ตัวหกสองนี่พ่อจ้อยแค่น้ำทุนครับค่ะ
โอ้ร่องไว้ซื้อบ่พ่อ
ถือว่ามันออกก็ถือได้ทุนขึ้นครับ
ตัวกัน
ตัวกัน
กันไว้ซื้อหกสองไว้ติ
ตัวนี้นี่เต็งๆคักๆเน่งๆเลยครับเจ็ดพันบาทครับตัวเดียวโคโล
โอ้
ตัวไหนพ่อตัวไหน
ตัวเก้าสองนี่บ่พ่อ
เจ็ดเก้าสองตัวเก้าสองนี่ล่ะ
เจ็ดเก้าสอง
เต็งเก้าสองนี่ล่ะครับเจ็ดพัน
บุย
ถ้าเลขสามตัวนี้พ่อจ้อยซื้อพันคูณสองร้อยครับ ผู้ใดสิเสียบ่เสียก็ให้พิจารณาญาณเบิ่งว่าพ่อจ้อยเว้าแบบใดว่าพ่อจ้อยได้งวดละเท่าไหร่ครับ
พ่อจ้อยนี่ถืออีหลี
คนนี่บ่เข้าใจครับ คนนี่ก็ว่าคุยจังซี่ล่ะครับ พ่อจ้อยบ่คุยครับ อันใดนี่พ่อจ้อยสิเว้าซื่อปานผู้ยิ่งกบครับ
อืม
อ่า บ่มีตัว บ่มีกักบ่มีกิกกิกแต่ว่ากิกมีอยู่ครับ
เอ้าอุ้ยอย่าว่าออกกล้องได้พ่อ
กิกมีอยู่ครับ
เอา
อ่า คือเก่าครับบ่เป็นหยังดอก
เอายกกัน
อืม
อ่าเอฟ
พ่อจอย
ซี อยากเห็นแล้วพ่อ
อ่า นี่เลขของพ่อจ้อยครับ เก้าสองพ่อจ้อยซื้อเจ็ดพันบาทครับ ผู้ใดสิเสียบ่เสียก็เรื่องของส่วนบุคคลครับ
มากระจัดขัดกระพานจ้า
มัก มักก็ไปนำพ่อจ้อยคันบ่มักก็บ่ไปก็บ่เป็นหยังครับ
แนวทางของพ่อจ้อยค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วก็เข้าเต็มเต็มค่ะ
อืม เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ก็เบ้าอีหลีซื้ออีหลีครับซื้อหลายพร้อม
ตัวมักคักๆตัวใดก็พ่อ
เก้าสองครับ
เก้าสองเด้อพี่น้อง
เจ็ดเก้าสองครับ
สามตัวเจ็ดเก้าสอง ตัวมักตัวชอบเก้าสองจ้ะ
อย่าว่าพ่อจ้อยบ่บอกครับ ปฏิว่าลักซื้อเอาแต่เจ้าของผู้เดียวบ่แมนครับ
หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้าค่ะ
ตัวร่องตัวเอาน้ำทุนไว้ก็คือ หกสองครับ หามันปีนหัวขึ้นหัวลงครับ
เลขชุดนี้มีที่มาบ่พ่อ
มีครับแต่ว่าพ่อจ้อยบ่เปิดเผยครับให้มันเข่าสะก่อนครับ
โอ้บ่เปิดเผยเนาะพี่น้อง
โอ้มันเป็นเลขมีที่มาตัวนี้
แมนครับ เป็นเลขที่ พ่อจ้อยยังเสียแน่บ่เสียแน่ครับ
อันนี้คืองวดแรกแม่นบ่คะ
อันนี้เป็นงวดแรกครับที่พ่อจ้อยมาออกที่เรียนถ้ำนี่แหละ
ขนาดซ้อ
พ่อจ้อยก็คิดว่าสิเข่าครับพ่อจ้อยก็มักครับ เพราะว่าจัดเอาอย่างหนักอย่างเต็มจังซี่ล่ะ
ตัวใด
ขนาดเสียแหน่บ่เสียแหน่ยังจัดหนักอยู่ตัวนี้
แมนครับ
อืมเอาลงก่อนพ่อจอย
เตรียมกระสอบใส่เลยแม่นบ่คะเนี่ย
พ่อไป พ่อจอยเอาตัวเลขลงก่อนครับ